เข้าไปที่ element หรือว่าองค์ประกอบนะ เราจะ search คำว่า road อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าถนนเนี้ยก็ได้นะ แล้วเลือกไปที่กราฟิก หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยนะคะว่ามันจะมีลายเส้นที่เป็นแบบสำเร็จรูปนะ <laughs> อยู่แล้วนะคะ ให้เราเนี่ยเลือกใช้เยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่าทั้งเนี้ยนะคะก็ต้องดูให้มันตรงกับคอนเซปต์หรือว่าสิ่งที่เราจะใช้งานด้วยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับแผนที่ของแต่ละคนนะว่ามันมีเส้นทางการเดินทางยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ปรับจัดองค์ประกอบนะคะ หรือว่าจะกรุ๊ปนะ จะกรุ๊ปลายเส้นต่างๆ เหล่านี้ที่เราจัดเรียบร้อยไว้แล้วก็ได้นะคะ เพื่อการทำงานที่ง่ายขึ้นนะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าในแผนที่ของเราเนี่ยมันมีในส่วนของสะพานด้วยอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องสื่อสารให้คนเข้าใจนะ ว่าตรงเนี้ยมันจะผ่านสะพานอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะใช้วิธีการในการค้นหาเส้นที่เป็น curve นะคะ หรือว่าเส้นโค้งนั่นเองนะ อันนี้ก็ search คำว่า curve road นะคะ หรือลอง search คำว่าเส้นโค้งดูก็ได้นะคะ แต่ว่าบางคำถ้าเกิด search เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็อาจจะเจอเยอะแยะมาก